อัญชลีวันทาอภิวาท กล่าวประกาศพระธรรมนำคำสอน อีกสัมมาคารวะเวลาจร ประนมกรได้งดงามตามแบบไทย เอ่ยชื่อนามประพฤติดีมีศีลห้า อัมพวันศึกษานั้นพร่ำสอน เคารพครูผู้ให้ไม่เกี่ยงงอน บิดาสอนมารดาสั่งฟังตั้งใจ วิถีพุทธดุจแก้วประกายแสง บำรุงแต่งศิษย์รักให้เฉิดฉาย กล่อมเกลาจิตศิษย์สมบ่มวินัย สร้างนามไว้เด็กดีศรีอัมพวัน
นักเรียนทั้งหมดแถวตรง ตามระเบียบพัก ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย นักเรียนทั้งหมดแถวตรง
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย นักเรียนทั้งหมดแถวตรง พนมมือขึ้น กราบ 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 นักเรียนทั้งหมดสวดมนต์พร้อมๆกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้า ขออภิวาทกราบไหว้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ ข้าพเจ้า ขอนมัสการพระธรรม คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้า ขอนอบน้อมพระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว กราบ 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 ข้าขอตั้งสัตย์ต่อพระไตรรัตน์ เลิศด้วยความดี ทั้งสามประการ ปานแก้วมณี ด้วยความจริงนี้ เป็นที่พึงใจ 1. ขอวิรัติงดเว้นฆ่าสัตว์ ทั้งเล็กทั้งใหญ่ มีจิตเมตตา ปราณีทั่วไป ไม่เบียดเบียนใคร มีใจกรุณา
2. ไม่ลักของผู้อื่นครอบครอง ป้องปักรักษา การเลี้ยงชีวิต ทรัพย์สินนานา จะแสวงหามาโดยชอบธรรม 3. ไม่ผิดในกาม จิตใจต่ำทราม ด้วยความโมหันธ์ ยึดประเพณี มีแต่บางบัน เป็นสิ่งกางกั้น มั่นในฤทัย 4. ไม่มุสา ยึดถือสัจจา ไว้ตลอดไป พูดแต่ความจริง ไม่ว่ากับใคร เจรจาปราศัย ไพเราะในวจี 5. ไม่ดื่มเหล้าและของมึนเมา จนสิ้นชีวี เว้นยาเสพติด ยอมจิตราคี ให้ลืมทำดี มีแต่ประมาท ข้าขอสมาทาน ศีลห้าประการ จะมิให้ขาด มอบกายและใจ ไว้ในพุทธศาสตร์ เป็นคนรักชาติ ประกาศคุณธรรม สร้างแต่ความดี ชีวิตขอดี ไม่สร้างเวรกรรม มั่นกตัญญู รู้จักหลักธรรม ประเสริฐเลิศล้ำ เป็นเครื่องนำทาง พรหมาติ มาตาปิตโร พ่อแม่เป็นพรหมของข้าพเจ้า บุพพาจริยาติ วุจเร พ่อแม่เป็นพระของข้าพเจ้า อาหุเนยาจะ ปุตตนัง พ่อแม่เป็นครูของข้าพเจ้า ปัจชายะ อนุกัมปกา ข้าพเจ้าจะเคารพเชื่อฟังครูและพ่อแม่ กราบ สงบนิ่งค่ะ เงยหน้าขึ้นค่ะ แถวตรง พนมมือขึ้น แผ่เมตตาพร้อมๆกันนะคะ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
ร้องเพลงโรงเรียนและปรบมือไปพร้อมๆกันนะคะ
อวสเลื่องลือชื่อมานาน เป็นสถานศึกษาวิชาเด่น อนุบาลประถมเราร่มเย็น ใต้กฎเกณฑ์แนวทางสร้างสรรค์ ม่วงและเหลืองเรืองรองผ่องอำไพ สุขสดใสรวมใจให้คงมั่น จิตสมานไมตรีดีต่อกัน อัมพวันเป็นสุขทุกคนไป วินัยสามัคคีมีศีลธรรม ตั้งใจทำตามคำขวัญที่ให้ เอกลักษณ์ศักดิ์ศรีมีประจำใจ มั่นคงในกษัตริย์ชาติศาสนา อวสรุ่งเรืองกระเดื่องนาม ทั่วเขตคามเชิดชูรู้คุณค่า สืบและสานความดีมีวิชา อัมพวันศึกษาจงเจริญ